สิกคุ้มค่าหรือไม่เชิญชมเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับการทำเลสิกตา เป็นการแก้ไขสายตาที่ผิดปกติ การผ่าตัดตามี2วิธีครับ 1. การผ่าเปิดกระจกตาด้วยใบมีด เป็นวิธีที่ใช้มานานและเป็นมาตรฐาน 2. การเปิดกระจกตาด้วยเลเซอร์ ซึ่งแม่นยำรวดเร็ว ปลอดภัยสูง และเป็นเทคโนโลยีใหม่ครับ เมื่อได้รับการผ่าตัดแบบเลเซอร์ แผลจะหายเร็ว ปัจจุบันได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แต่จะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนั้น วันนี้เปิดตาจะพาไปไขข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำเลสิกตาครับ ตอนนี้ผมได้อยู่กับแพทย์หญิงภาควิชาจักษุวิทยา คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณต้น
การทำเลสิกตาคืออะไรและมีประโยชน์อย่างไรครับ
ค่ะการทำเลสิกคือการแก้ไขภาวะสายตาผิดปกติวิธีหนึ่งนะคะโดยใช้เลเซอร์ปรับรูปความโค้งของกระจกตาเพื่อให้โค้งได้รูปจึงมีการโฟกัสภาพได้ตรงจุดค่าสายตาของเราจึงหายไปคือเห็นชัดเจนขึ้นนะคะโดยทั่วไปการแก้สายตามี3วิธีเบื้องต้นคือใส่แว่นถ้าไม่ดีก็ใส่คอนแทคเลนส์แว่นคอนแทคเลนส์แต่ถ้ามีความลำบากอะไรก็ตามที่ทำให้ใส่แว่นไม่ได้หรือใส่คอนแทคเลนส์แล้วอันตรายเราก็จะทำเลสิกแทนนะคะเลสิกก็คือการลดการใช้แว่นลดการใช้คอนแทคเลนส์เลสิกโดยหลักการก็คือเป็นการแยกชั้นกระจกตานะคะดูรูปนี้ก็ได้นะคะตรงนี้คือกระจกตาปกติเราคือกระจกตามีความโค้งอยู่นะคะเราจะใช้ใบมีดหรือว่าเลเซอร์ แยกชั้นกระจกตาออกเปิดขึ้นมานิดนึงนะคะโดยที่ไม่ได้เข้าไปในลูกตา แล้วก็ยิงเลเซอร์ชั้นในถูกค่ะยิงเลเซอร์ชั้นในให้รูปร่างสวยขึ้นแล้วก็ปิดกลับปิดแผลกลับเพราะฉะนั้นแผลจะแอบซ่อนอยู่ข้างในคนไข้จึงหายเร็วฟื้นตัวเร็วแล้วก็เห็นได้รวดเร็ว
มีหลายท่านบอกมาว่าการทำเลสิกตา บางครั้งต้องกลับมาทำอีกจริงหรือไม่ครับ
มีค่ะมีโอกาสนะคะเพราะการทำเลสิกคือการแก้ไขสายตาณปัจจุบันถ้าอนาคตคนไข้ที่ทำไปแล้วมีการเปลี่ยนแปลงเช่นสายตาเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะจากการใช้งานหรือจากอายุนะคะก็อาจจะทำให้มีค่าสายตาเพิ่มขึ้นจากที่เคยทำไว้และจำเป็นต้องทำเพิ่มเติมเป็นไปได้ค่ะแต่ส่วนใหญ่ไม่เป็น
หากทำเลสิกตาให้ปลอดภัยต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างครับ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่การเตรียมตัวก่อนนะคะก่อนที่จะมาทำเลสิกถ้าคนไข้ใส่คอนแทคเลนส์ก็จำเป็นจะต้องหยุดใช้คอนแทคเลนส์อย่างน้อย1อาทิตย์โดยเฉพาะคอนแทคเลนส์ชนิดนิ่มนะคะเพื่อให้ตาอยู่ในสภาพที่เรียกว่าปกตินะคะ หลังจากนั้นเข้ามาตรวจสภาพค่ะเข้ามาตรวจว่าสภาพตาพร้อมที่จะทำผ่าตัดไหมตรวจค่าสายตาดูความโค้งดูความหนาแล้วก็ตรวจโรคว่ามีโรคอะไรในตาหรือเปล่านะคะถ้าตรวจแล้วเรียบร้อยดีพร้อมที่จะทำไม่มีข้อห้ามใดๆก็จะเข้ารับการผ่าตัดนะคะการทำผ่าตัดเลสิกทำเสร็จภายในประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะสองข้างแล้วก็กลับบ้านได้เลยไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลนะคะหลังจากนั้นคนไข้ก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลรักษาเรื่องความสะอาดแล้วก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุเพราะว่ามีแผลอยู่ที่ตาทั้งสองข้างนะคะแผลพวกนี้โดยทั่วไป1วันก็สมานแล้วแต่ยังไม่ได้แข็งแรงดีพอที่จะสู้กับแรงขยี้หรืออันตรายใดๆได้ก็จะคงจะต้องรออย่างน้อยประมาณ1อาทิตย์ขึ้นไปจึงจะอยู่ในเกณฑ์ใกล้เคียงปกติ
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณหมอที่มาให้คำแนะนำดีๆและความรู้เกี่ยวกับการทำเลสิกตาขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมทราบไหมครับที่คุณหมอแนะนำเกี่ยวกับการดูแลดวงตา เพราะดวงตาเป็นสิ่งสำคัญกับร่างกาย ถ้าดูแลรักษาดวงตาดีๆอนาคตข้างหน้าก็ไม่ต้องทำเลสิกตาครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องราวเตือนภัยใหม่ๆหรือคำแนะนำติชมรายการ ส่งคำแนะนำของท่านมาได้ที่ SMS หรือทาง Facebook ไทยเดฟทีวีวันนี้ผมและทีมงานเปิดตาต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะเราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพดวงตาดีๆนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็สำหรับในช่วงของเปิดตาวันนี้พิเศษเลยนะคะเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้ออกอากาศเลยฉะนั้นมีอีกหนึ่งตอนนะคะที่จะนำเสนอเป็นเรื่องของบารากุท่านผู้ชมรู้จักไหมว่าบารากุคืออะไรวันนี้เราจะนำเสนอนะอันตรายจากบารากุไปติดตามจากน้องวัชรินทร์เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เปิดตาวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับสารอันตรายในบารากุ ที่หลายๆคนเห็นเป็นเรื่องสนุก มักจะสั่งมาดูดเพราะเห็นเป็นเรื่องของความเท่ ทั้งกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงาน แต่ท่านผู้ชมทราบไหมครับ ว่าบารากุมีสารอันตรายเทียบเท่ากับบุหรี่เลยนะครับ สูบบารากุหนึ่งครั้งจะพ่นควันออกมาเป็นจำนวนมาก นั่นแสดงว่าปอดของเราต้องได้รับควันพิษนี้เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน หลายคนอาจจะไม่ทราบถึงอันตรายจากการสูบบารากุ วันนี้ผมพามาพบนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการควบคุมยาสูบ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอยากรู้ว่าที่ผมไปเห็นตามสถานบันเทิง มีคนสูบบารากุ สิ่งนี้จะเป็นอันตรายมากน้อยเพียงใดครับ
บารากูนี้อันตรายต่อร่างกายเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยวิธีการสูบซึ่งมันเพิ่มอันตรายยิ่งกว่าการสูบบุหรี่อีกนะครับ เพราะว่าหนึ่งตัวบารากูเอง มียาเส้น ที่ เป็นส่วนประกอบของยาสูบผสมอยู่ อันที่สองมีของอย่างอื่นอีกเยอะแยะผสมอยู่นะครับ เช่นพวก กากผลไม้นะ